กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋ามื้อนี้พัชชาเอาใบตองมาสองสีจ้ะ มีใบตองกล้วยอ่อน กล้วยน้ำว้าพี่น้องจ๋ากับใบตองเขียวเนาะมื้อนี้พัชชาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขันหมากเบงพี่น้องจ๋า ขันหมากเบงเล่นลายพี่น้องจ๋าอันดับแรกเฮาสิฉีกตองก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้พัชชาก็แยกใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะใบตองอ่อนแล้วก็ใบตองแก่พี่น้องจ๋าอันนี้อ่อน อันนี้อ่อนปานกลางแล้วก็แก่เลยเนาะจ้ะ อันดับแรกเราก็จะม้วนกล้วยยอดก่อนพี่น้องจ๋าอันนี้ขอบอกกันด้วยว่าเป็นขันหมากเบงประยุกต์พี่น้องจ๋าที่พัชชาคิดค้นขึ้นมาแล้วก็คิดขึ้นมาเองเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะเป็นขันหมากเบงประยุกต์ตอนดับแรกพัชชาจะม้วนกล้วยยอดก่อนจ้ะ จ้ะ ม้วนกล้วยยอดแล้วก็แม็กลงไปจ้ะ เวลาแม็กให้เบามือเพราะว่าลูกแม็กจะไปซอดอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องจ๋า ต้องเบามือไว้ จ้ะ หลังจากนั้นก็ตัดตีนกล้วยออกให้เพียงกันจ้ะ พัชชาจะใช้เป็นใบตองเขียวอ่อนก่อนเลยเวลาพับกีบบักเบงเฮาสิพับแบบง่ายๆแบบโบราณขวาซ้ายจ้ะ พับเป็นสามเหลี่ยมนะนี่จ้ะ นี่ แม็กลงไปทั้งเบิดสี่ทิศสี่ทางพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ขวา ซ้าย พับกีบบักเบงแบบง่ายๆเลยจ้ะ นี่ กีบบักเบงก็ใช้การกะเอาเลยเด้อพัชชาบ่ได้วัดเด้อจ้ะว่าจักนิ้วจักเซนแต่เบิ่งด้วยสายตาแล้วน่าจะประมาณสองนิ้วเนาะพี่น้องเนาะ กีบบักเบงนี่ จ้ะ ก็วางลงไปทั้งเบิดสี่ทิศสี่ทาง เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องจ๋าการเข้าช่อนี่ก็คือการเข้าช่อบักเบงแบบโบราณเลยพี่น้องจ๋าแต่เราจะมาเล่นสีสันหรือว่าเล่นลายของใบตองให้ดูทันสมัยมากขึ้นและก็ให้สวยงามขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มีแนวมาตัดมันสิเป็นอย่างที่แบบแปลกหูแปลกตาเฮาขึ้นมาแน่พี่น้องจ๋าถ้าเฮาใช้แต่ใบตองเขียวๆเลยก็สิคือแบบ ธรรมดาเนาะจ้ะ พอเฮาเฮ็ดสีเขียวอ่อนไปหนึ่งชั้นแล้วชั้นที่สองพัชชาก็จะใช้เป็นใบตองแก่จ้ะ วางลงไปที่ห้างเอาตามความเหมาะสมเด้อจ้ะมักที่เฮ็ดที่มักห้างเฮ็ดห้างพี่น้องจ๋า ขวาซ้ายนี่พับง่ายๆเลยจ้ะ ก็เรียงกันมาเรื่อยๆเลย เวลาแม็กเนี่ยพัชชาจะแม็กลงไป เย็บลงไปทั้งเบิดข้างละสองลูกขวาซ้ายพี่น้องจ๋าเพื่อให้อยู่ให้แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ บางคนอ่าแม็กลงไปแค่ลูกเดียวอยู่แล้วก็ยาก อันนั้นก็แล้วแต่คนมักเนาะแต่พัชชาเป็นคนที่มักเฮ็ดงานที่แบบให้แน่นพี่น้องจ๋าอืม แล้วก็แม็กใครสนใจแม็กหรือว่าสเตปเปิลเนาะพี่น้องเนาะก็สั่งพัชชามาได้เด้อจ้า นี่จ้ะ สับว่างกันไปสับว่างกันมาพอดีมี เอฟ ซี เพิ่นโทรมาอยากได้แม็กว่าซั่นอยากได้แม็กเย็บว่าซั่น ก็เลยพักกล้องไปเมื่อกี้พี่น้องจ๋าแม็กใช้ดีอีหลีเด้พี่น้องจ๋าต้องลองใช้เองจะได้รู้ว่าดีจริงบ่เนาะ อันแม็กเย็บนี่สองร้อยห้าสิบเฉพาะตัวแม็กปากกว้างแรงกดดีใส่ได้สองแถวพี่น้องจ๋าอืมค่าส่งสี่สิบบาทเก็บเงินปลายทางส่วนลูกนี่กล่องน้อยๆนี่กล่องสิบห้าบาทถ้าซื้อกล่องใหญ่อะสองร้อยห้าสิบได้ยี่สิบสี่กล่องน้อยเนาะกล่องใหญ่จะถูกกว่าพี่น้องจ๋าแต่ใครอยากซื้อทดลองก็ซื้อกล่องสิบห้าบาทนี่ไปทดลองก่อนก็ได้จ้ะ เนาะใครสนใจก็โทรมาเบอร์ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่หรือทักข้อความมาถ้าพี่น้องทาง YouTube ก็สามารถทักมาทาง Facebook พัชชามายาเด้อพี่น้องเด้อ พัชชามายาถ้าทักข้อความมาแล้วพัชชาไม่ได้อ่านให้คอมเมนต์ใต้คลิปเลยว่าอ่านแชทด้วยค่ะตอบข้อความด้วยค่ะให้คอมเมนต์บอกเลยเพราะว่าข้อความเพิ่นบ่ค่อยเด้งเตะแจ้งเตือนเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้มีอ่าพระอาจารย์เพิ่นโทรมาสั่งโฟมบายศรีห้าชั้นเพิ่นถ้าสั่งมา ก็บ่ได้อ่านบ่ได้ตอบบ่เห็นจนเพิ่นโทรมาบอกว่าให้อ่านแชทแน่ทักไปแล้วบ่มีคนตอบบ่มีคนอ่านจังถามชื่อเฟซเพิ่นจังได้เข้าไปเบิ่งพี่น้องจ๋ามันเป็นแนวนั้นเด้บ่เด้งเด้ Facebook นะพี่น้องถ้าบ่ได้เป็นเพื่อนกันนะจ๊ะเพราะว่าของพัชชานะเพิ่นเป็น Facebook ส่วนตัวเนาะเพิ่นบ่ได้เป็นเพจนะพี่น้องจ๋า ก็เลยบ่ได้เด้ง ก็สลับกันไปอ่าใบตองอ่อนใบตองเข้มใบตองอ่อนใบตองเข้มนั่นนี่ไปเรื่อยๆแหละพี่น้องจ๋าอืม บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยาก เนี่ยแม็กเบิร์ดก็ใส่ลงไปสองแถวใส่สองแถวแบบนี้เพิ่นจะนานเบิดเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการพี่น้องจ๋า แรงกดก็ดีปากก็กว้างใส่ดีอีหลีพี่น้องจ๋าบ่แม่นพัชชาเว้าอยากให้ลองจังสิฮู้เนาะจ้ะ หลายๆคนเบิ่งพัชชาแล้วก็อยากลองสั่งไปก็ถูกอกถูกใจว่าซั่นใส่ดีว่าซั่นมันแตกต่างกันกับอันที่เฮาใช้ทั่วไปนะพี่น้องจ๋า เสียงเพลงมันจะใส่แล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าเป็นขันหมากเบ็งเก้ากาบเด้อจ้าพัชชานับรวมเลยทั้งสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มเนาะสอง สี่ หก แปด เก้าเป็นเก้ากาบวันนี้ต่อไปเราก็จะมาเปียเอ่อเฮ็ดตีนบักเบ่งเนาะจ้าตีนบักเบ่งนี่พัชชาจะเปียแบบรัดข้อซ้อนกันสองชั้นเนาะจ้า เปียรัดข้ออันดับแรกให้เราตัดหรือว่าฉีกแบบ แบบนี้พัชชาจะใช้ใบตองพี่น้องจ๋าสองชั้นซ้อนกันเนาะจ้า ฉีกแบบให้ตรงกันก่อน นี่จ้ะ หาสิพอเราได้แบบแบบนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็ใส่ใบตองอีกอันนึงที่เราตัดมาเคียนเทิงหัวเพิ่นไว้ เคียนไว้แนวนี้จ้ะ เคียนไว้เฮ็ดหยัง เคียนไว้เพื่อว่าให้เราสวมกันเข้าได้ง่าย เวลาเราเฮ็ดสุดแล้วหั้นนะพี่น้องจ้า หลังจากก็เปียทับลงมา เปียทับลงมาสองอันแรกในพัชชาจะบ่แม็กพี่น้องจ๋า จะบ่ใช้อ่าสเตปเปิลเย็บไว้จะบ่ใช้จ้ะ อันที่สามอันที่สี่ค่อยใช้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าสองอันแรกนี่เราสิได้ดึงทิ่มพี่น้องจ๋า แล้วเราก็เปียมาเลยจ้ะบัดนี้ ว่าเรามักถี่หรือมักห่างบ่แนวใด เราก็เปียลงมาเลยจ้ะ บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากจ้ะ แต่หลายๆคนที่เฮ็ดใหม่ก็สิมีพบปัญหาที่ว่าเปียแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เปียแล้วเป็นหยังคือเอามาสวมใส่กันบ่ได้ เปียแล้วเป็นหยังคือบ่ตรง แต่ส่วนมากที่เจอกันบ่อยๆก็คือเปียแล้วขนาดใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งเลยมันอยู่ที่เราฉีกใบตองพี่น้องจ๋า การเปียนี่ ฉีกใบตองยาวเกินไปก็บ่ได้จ้ะ สองเวลาเราเปียนี่เรายกอกหรือว่ายกร่องเพิ่นนี่บ่เสมอกันพี่น้องจ๋า ดึงเข้าให้แน่นเวลาเราเฮ็ด เฮ็ดงานหยังก็จ้าต้องให้แน่นพี่น้องอย่าให้หลวมจิริตะละ นี่จ้ะ พี่น้องเจ้าขาตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่น้องจ๋าขันหมากเบ็งเล่นลาย พี่น้องจ๋า นี่จะเล่นลายใบตองอ่อน พี่น้องจ๋า แล้วก็ทำตีนบักเบงนี่คือเปียรัดข้อสองชั้นเด้อพี่น้องเด้อ ชั้นที่หนึ่งตัวนี้จ้ะ ชั้นที่สองใส่ตัวนี้พี่น้องจ๋า ก็จะได้บักเบงสวยๆแนวนี้พี่น้องจ๋าเฮ็ดไหว้พระวันศีลวันพระเฮ็ดลงวัดเฮ็ดลงวา มีแต่คนแนมนะพี่น้องจ๋านี่ขันบักเบงแนวนี้เนาะจ้าสวยงามเป็นขันบักเบงเก้ากาบเด้อพี่น้องเด้อกีบโบราณบักเบงเล่นลาย พี่น้องจ๋าพัชชาตั้งซื้อเองเด้อจ้าขันบักเบงเล่นลาย สีเขียวอ่อนสลับกับสีเขียวแก่พี่น้องจ๋าก็จะสวยงามไปอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะเป็นอะไรเจ้าค่ะชื่นชอบอยู่บ่พี่น้องจ๋าหากพี่น้องชื่นชอบก็ฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาในเด้อพี่น้องจ๋าเป็นค่าครูค่าคายกดแชร์ให้ในเด้อจ้า ไปแล้วจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า